สวัสดีครับ ผมพลนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาทดสอบครับว่า DRAGONIS นะครับ เมื่อมันเนี่ย ulti เรียกภูเขาไฟนะครับ แล้วมันยืนอยู่บนภูเขาไฟเนี่ย จะมีอะไรไหมครับ ที่สามารถทำให้มันร่วงลงมาได้ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ขอเป็นเดโวครับทำการ hook ลงมาสิ บวก เห็นไหมครับ มันจะเป็น damage นะครับ ขึ้น แต่ว่าไม่ร่วงครับ ต่อไปครับเซฟเฟอร์ครับ พัด เห็นไหมครับ มันจะก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็น ulti ของลิฟวอล์ก เกอร์
I'll move beyond fractured spaces.
ปึ๊บ กลับมากับพี่ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ
Most excellent.
หรือจะเป็น hook ของกันเลดครับ โดนเด้งนะครับ โดน damage นะครับ แต่ว่าไม่ร่วงครับ เช่นเดียวกันครับเพสเนอร์ก็ไม่น่าจะได้นะครับ โดน damage ครับ แต่ว่าไม่ร่วงครับ ต่อไปนะครับ ลอง ulti ของรันเพจสิครับ ว่าจะสามารถ hook ได้ไหม กดไม่ได้นะครับ ulti รันเพจไม่สามารถกดได้ครับ ต่อไปครับฟลัก ulti ครับ ไม่ได้เช่นกันครับ skill 2สิ เกิด damage นะครับ แต่ว่าไม่สามารถลากมันลงมาได้ครับ ต่อไปครับ มอยล่าครับ มอยล่า ulti ดูครับ DRAGONIS จะค้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ร่วงลงมาจากภูเขาครับ ต่อไปครับ นี่สุดท้ายแล้วครับ อันโดเมดาสลับที่ครับ ก็ไม่ได้เช่นกัน ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าการที่จะทำให้เจ้าตัว DRAGONIS นะครับ หล่นจากภูเขาไฟได้เนี่ย มีเพียงแค่มันกระโดดลงมาเอง หรือมันโดนตีจนภูเขาไฟมันแตกครับ มันถึงจะร่วงนะครับ หรือว่ามันตายนี่แหละ ครับผม เรื่องวิธีการอื่นเนี่ย รับประกันเลยครับ ไม่น่าจะมีแล้ว ส่วนเพื่อนๆนะครับ หลายคนที่กลัวครับว่าเฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะตัวเนี้ย จริงๆนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดครับ นี่ครับ ถ้าฮีโร่ทั่วไปอย่างนี้ครับ สามารถ skill ใส่ DRAGONIS ได้ไม่อั้นครับ ก็จะโดน skill เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ไม่ว่าจะ Hex จะจับ จะ skill ยังไงเนี่ย DRAGONIS ก็โดนหมดนะครับ คือมันจะไม่ขยับแค่นั้นเองครับ และส่วนความเก่งนะครับ ที่ทำให้ DRAGONIS มันน่ากลัว เพราะว่าเมื่อมันอยู่บนภูเขาไฟครับ มันจะต้านทาน damage นะครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลยแหละสำหรับที่มันจะโดนนะครับ ก็ทำให้มันเนี่ยได้เปรียบนะครับ วันนี้เนี่ยก็โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย